วงโยธวาทิตค่ะของโรงเรียนจ่านกล้อง ก็ได้มีการฝึกซ้อมบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเตรียมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จังหวะดนตรีและท่วงทำนองในการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนี้นะคะ เป็นความตั้งใจฝึกซ้อมของน้องๆนะคะ นักเรียนวงโยธวาทิต โรงเรียนจ่านกล้องจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เพื่อเป็นการแสดงครั้งนี้นะคะสำคัญในชีวิตเป็นอย่างมาก ที่ได้ร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน มาทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก ในวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมนี้ค่ะ
ทางด้านของดร.สุภเลิกวังซ้ายนะครับผู้ควบคุมวงโยธวาทิตโรงเรียนจ่านกล้องเนี่ยบอกครับว่าได้นำความรู้ความสามารถด้านดนตรีนะครับรวมทั้งประสบการณ์ของตนเองในการร่วมรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ในอดีตนะครับมาปรับใช้ในการฝึกซ้อมดนตรีให้กับนักเรียนทุกคนเพื่อให้เกิดความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ครับ ทางด้านของภารกิจของน้องๆนะครับนักเรียนวงโยธวาทิตเนี่ยโรงเรียนจ่านกล้องนะครับที่ได้รับมอบหมายในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการดำเนินงานตามภารกิจของจังหวัดพิษณุโลกครับเพื่อให้การเตรียมการรับเสด็จเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็สมพระเกียรติด้วยครับ
ค่ะ